เครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจ ขอเสนอซีรี่ย์ชีวิตโอ้ละหนอชีวิตช่างซ่อมตอน คืนชีพเครื่องพ่นยาเคียวริทสึ แปดร้อย บี เอส ครับหลังจากที่ได้ดูเรียวคลิปโปรยไปแล้วนะครับ ว่าเราจะฟื้นฟูเจ้าเคียวริทสึ แปดร้อย บี เอส เครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับ ก็สภาพเอาเรื่องเลยนะครับ หลายอย่าง ก็ลุ้นกันครับว่าจะไปรอดไหมโปรเจกต์ของเราเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย จะล่มกลางคันหรือเปล่าจากสาเหตุใดๆก็ตามนะครับ กับการฟื้นคืนชีพเครื่องพ่นยาเคียวริทสึ นะครับ เอช เอช พี แปดร้อย บี เอส ครับ โปรเจกต์นี้ จะรอดไหม นะครับ ก็ตั้งใจจะถ่าย นะครับ แล้วก็ลงคลิปต่อเนื่องทุกวันทุกวันเลยว่ามันจะรอดไหมโปรเจกต์นี้ครับ กับโปรเจกต์ลูกชายหมอใจครับ โปรเจกต์สละชีพ <laughs> ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้นะครับ กับโปรเจกต์ เคียวริทสึ เอช เอช พี แปดร้อย บี เอส Knapsack Sprayer Restoration ครับ มาเลยไปดูกัน เบื้องต้นก็ต้องถอดก่อนแล้วครับ เราเจอปัญหาสองที่นี้แล้วนะครับ ไม่สามารถถอดน็อตออกได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นสนิมอยู่ด้านหลัง ครับ เราจะถอดแค่ฝาตัวนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวจะถอดเครื่อง แล้วก็ ปั๊มนะครับ ออกจากโครงถังก่อน เราเจอกรองอากาศแตกครับผม เราเจอลูกยางถังน้ำมัน เสียหายครับ แยกคาร์บูเรเตอร์ออกมาก่อนครับ ครับเราแยกสายน้ำมันเออไม่ใช่สายน้ำมันเราแยกสายน้ำลงกับสายน้ำกลับออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ถอดฝาปั๊ม นะครับแล้วก็ถอดน็อตแท่นด้านล่างนะครับคราวนี้เราก็จะสามารถดึงเครื่องพร้อมปั๊มออกมาจากโครงได้ โอ้ตัวนี้ถอนสตัดออกมาเลยนะครับปกติสตัดมันจะติดอยู่กับปั๊มนะครับแต่ตัวนี้ถอนออกมาเลย เราจับเครื่องหงายท้องครับ เราถอดถังน้ำมันออกครับ ก็ถอดสองตัวเรียบร้อยนะครับ ก็เอาถังน้ำมันออกนะครับ ก็เปื้อนมากมาย <laughs> เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มกับตัวเครื่องยนต์ ซึ่ง โอ้ พระเจ้าจอร์จ มีเอาถุงพลาสติกมาซีลตลับจระบีไว้นะครับ เดี๋ยวขยับไปดูใกล้ๆถุงพลาสติกครับเขามาซีลตรงตลับจระบีไว้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร แล้วก็มีมหาอุดมาแปะไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีพ็อกซี่ด้วยมหาอุดด้วยนะครับ อ่า เข้าใจว่าเข้าใจว่าแท่นแท่นตัวสีเหลืองเนี่ยน่าจะผุแท่นตัวนี้จะมีสองสเปคนะครับ สเปคที่เป็นอลูมิเนียมกับสเปคที่เป็นทองเหลืองนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมมันน่าจะผุอ่ะแยกครับ แยกชิ้นส่วนที่มันจะหลุดได้ออกก่อนครับ อันนี้เป็นวาล์วอันนี้เป็นปลอกปั๊มนะครับสภาพปลอกปั๊มครับ ไม่รอดครับ เป็นรอยรอบตัวเลยนะครับ อย่างนี้น้ำรั่วแล้วก็ไม่แรงด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาแยกตัวเครื่องออกจากปั๊มก่อนโหใบไม้เต็มเลยครับถอดอุปกรณ์มันออกมา เห็นลูกปั๊มไหมครับ ลูกปั๊มลายไปหมดเลยเสียหายแล้วนะครับ อันนี้แกนปั๊มครับ แกนปั๊มก็เสียหายเช่นกัน ดูน็อตครับ <laughs> โอ้แน่นตึบ ตำแหน่งนี้เป็นมุมอับครับ เครื่องมือไม่สามารถยิงได้เนื่องจากว่า ตัว อุปกรณ์ของเรามันสั้นเกินไป เดี๋ยวเราจะต้องใช้ประแจ L ที่เป็นประแจมือไขนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ อื้อหือ ผมโยกจนประแจแบบมันโก่งเลยอะ ยังแน่นอยู่เลยครับ อื้อหือ แน่นจนถึงเกลียวสุดท้ายเลยหรือเปล่า